อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน แล้วการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์นี้กับพระเจ้าตอนเป็นผู้เชื่อใหม่ๆนะคะ แล้วได้ เห็นพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจนะคะ ตอนนั้นอกหัก แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ ข้าพเจ้าก็อธิษฐานต่อพระเจ้า เมื่ออธิษฐานเสร็จ ความรู้สึกถึงสันติสุขนั้นเข้ามาปกคลุมหัวใจจริงๆเลยนะคะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้มีประสบการณ์กับคำว่าสันติสุขนะคะ ไม่เคยได้รับสันติสุขนี้มาจากไหนเลยนะคะ ก่อนที่จะรู้จักพระเจ้า ไม่รู้จักคำว่าสันติสุขเป็นเช่นใดนะคะ แต่เมื่อเราได้รู้จักพระเจ้า นั่นเป็นครั้งแรกที่มีประสบการณ์ แล้วสันติสุขนั้นมันเป็นความไว้วางใจ มันเป็นความอุ่นใจ การได้รับการเล้าโลมจิตใจนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะรับจากทางอื่นได้เลยนะคะ แต่คนที่มีพระเจ้าจะสัมผัสสันติสุขที่มาจากพระเจ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ให้เราอธิษฐานทูลต่อพระเจ้านะคะ แต่หลายครั้งทำไมเราไม่ได้รับการสันติสุขที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐาน เพราะอะไรคะ ข้าพเจ้าก็เคยเป็น เพราะว่าเรามัวแต่จดจ่ออธิษฐาน แล้วก็จดจ่ออยู่กับปัญหาของเรานะคะ แล้วเมื่อเราอธิษฐานฝากพระเจ้า เราก็ไม่แน่ใจว่าพระเจ้าจะฟังหรือจะตอบเราไหมนะคะ เพราะฉะนั้นมีเคล็ดลับที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงตอนท้ายนะ ก็คือว่า เมื่อเรามีปัญหาให้เราทูลทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ การขอบพระคุณเป็นเคล็ดลับนะในการที่เราจะสามารถวางใจในพระเจ้าได้ในสิ่งที่เราอธิษฐานนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้าอธิษฐาน ก่อนที่จะอธิษฐานจบ ก่อนที่จะจบการอธิษฐาน ข้าพเจ้าจะขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของลูก ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมคำตอบไว้ให้กับลูก ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมและทรงนำลูกออกจากปัญหาภาระทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าในความรักของพระองค์ที่มีต่อลูก ขอบคุณพระเจ้าในความสัตย์ซื่อลูกวางใจในพระองค์ได้ในทุกๆสิ่ง ถึงแม้ว่าพระองค์ไม่ตอบลูก แต่พระองค์จะให้สิ่งที่ดีกว่านะคะ การที่เราขอบคุณพระเจ้าในการอธิษฐาน มันเป็นการย้ำเตือนนะคะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใด เป็นการย้ำเตือนถึงพระลักษณะของพระเจ้า แล้วเมื่อเราได้รับการย้ำเตือนถึงพระลักษณะของพระเจ้า ทำให้เราสามารถวางใจได้ว่าทุกคำอธิษฐานที่เราทูลต่อพระเจ้า พระองค์จะทรงให้คำตอบ พระองค์จะทรงนำเราไปถึงทางออกนะคะ เพราะว่าถ้าพระเจ้าช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเราได้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราฝากทุกปัญหาของเราไว้กับพระเจ้านะคะ แล้วขอบคุณพระองค์เมื่อเราอธิษฐานต่อพระองค์ แล้วพี่น้องจะได้รับสันติสุขเหมือนที่ข้าพเจ้าเคยได้รับนะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ